สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพาดูงานหน่อย เช้า ลงงานวันที่2แล้วลงงานวันที่2แล้วนะ นี่นะที่ลำปางนะ ลำปางตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะนะโรงโม่หินนะครับ ว่าเดี๋ยวได้อะไรมั่งนะเช้านี้นะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่นะ วันนี้ก็รื้อเครื่องออกมาแล้ว รื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เครื่องนะ เป็นยูโร5นะ E3C ยูโร5แล้วก็เกียร์ใช้ไม่7เกียร์เดินหน้านะ นี่ซื้อมา1ชุดก็จะมีถุงลมถังลมมาด้วย ถังลมเพลากลางคันหน้า เกียร์ ต้องได้มาครบนะ ฝากดูกันนิดหนึ่ง พวกนี้ต้องได้มาครบนะ เพลากลางต้องได้ด้วยนะ บางร้านให้ไป2ท่อนมาเลยนะ นี่เห็นไหม นี่นะ2ท่อนมาเลย คือให้มาแบบนี้เลย2ท่อน ท่อนสวมเฟืองท่อนหนึ่งแล้วก็ท่อนยาวอีกท่อนหนึ่งนะ ท่อนลูกยาง หัวนี้มันก็ไปดูให้เขาเอง อันนี้ก็สีมันสวยอยู่นะ แต่แค่มันวางแล้วฝุ่น มันเป็นโรงโม่หินนะ ฝุ่นมันเลยเกาะ เครื่องนี่เหมือนกัน เครื่องนี่ก็สวยอยู่นะ ฝุ่นเกาะเต็มเลย รื้อออกมาแล้ว สดๆเลย นี่นะ ก็ประมาณนี้ ก็เช้านี้ก็ เตรียมจะถ่างคัสซีกันแล้วนี่ทีมงานเดี๋ยวผมจะออกไปซื้ออะไรนะ เคลียร์ลิงกำลังไล่เคลียร์ลิงด้านในกันอยู่ เคลียร์ลิงให้สะอาดเลย ระบบเดินใหม่ทั้งคันนะ ระบบเดินใหม่ทั้งคัน เจ้าตัวนี้เป็นZM ตัวหัวลิงนะ หัวลิง ไม่ลากพ่วงนะคันนี้ ก็วิ่งทอยหินในเหมืองเฉยๆในโรงโม่ในโรงโม่ทอยหินในโรงโม่หิน ไม่ได้ออกไปไหน นะครับ ก็ เดี๋ยวรอชมกันดีกว่าว่าผมจะใช้เวลากี่วันนะ จะใช้เวลากี่วันคันนี้นะ จากZM ตัวเก่าเลยนะ ตัวหัวลิงนะ ตัวนี้รถเป็นคันอยู่นะ ผมก็รื้อออกไปหมดแล้ว ก็วันนี้ลงงานวันที่2แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เวลากี่วันนะครับ ใช้เวลากี่วันจะเสร็จนะ เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวขอแจ้งคิวงานนิดนึง ก็จะไป เข้ากำแพงเพชรนะ กำแพงเพชรอำเภอเมืองตำบลสระแก้วนะ ผมดูใน location เมื่อกี้นะอำเภอเมืองตำบลสระแก้วนะครับ เสร็จจากกำแพงเพชรแล้วก็จะเข้าสุพรรณบุรีนะสองพี่น้องนะ แล้วค่อยเข้าบ้านนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นอีสานยาวเลยนะ ภายในเดือนนี้ 6-7 งานผมต้องดันให้เสร็จนะ ไม่งั้นไม่ทันแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยว ของเดือนหน้าเดี๋ยวมีมันจะไปทบเดือนหน้ามันก็ล่าช้าผมอีก เพราะว่าเดือนหน้าผมจะมีธุระช่วงต้นเดือนด้วยประมาณ 3-4 วันนะครับ 3-4 วันนะ มีธุระอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เดือนนี้ต้องดันกันแบบเต็มที่นะ ดันแบบเต็มที่เลย นี่นะ ก็จะประมาณนี้ ทีมงานกำลังไล่เคลียร์พวกแป๊บพวกอะไรด้านในออกให้โล่งเลย เดี๋ยวขัดทำความสะอาด ด้านในผม จัดการให้สวยๆแน่นอน โน่นนะไอหัว ZM ก็อยู่โน่นนะหัวเก่า หน้าตาจะเหมือน KT แหละแต่แค่สามใบปัดนะ ประมาณนั้น นะครับก็เดี๋ยวผมจะออกไปซื้ออะไร ที่ร้านอะไรก่อนนะเดี๋ยวปล่อยให้ทีมงานทำงานไปก็ทำคลิปเช้านี้ให้ดูก่อน หัวซื้อมาต้องได้อะไรบ้างได้หัวเครื่องเกียร์ หัวเครื่องเกียร์คันหน้าต้องได้อยู่แล้วมาแบบนี้ ถังลมต้องได้มา เพลากลางต้องได้มานะต้องได้มาด้วยนะครับ ต้องได้มาอันนี้คือสิ่งสำคัญเลย เปลี่ยนทุกครั้งต้องเปลี่ยนคันหน้าด้วยนะ ถึงจะจบเพราะว่าลูกหมากคันชักคันส่งเราไม่ต้องไปตัดต่อไงเราใช้คันหน้าของ700นี่ลูกหมากคันชักคันส่งไม่ต้องตัดต่อมันก็จะปลอดภัยมาตรฐานกว่านะครับ อ่ะ นี่นะก็คลิปนี้ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม